ช่วงพักเบรกในเวลาทำงาน เอาเวลาว่างๆ ที่ปล่อยลมหายใจไปวันๆ มาอ่านหนังสือสาธยายธรรม พุทธวจนะ ชุดปฐมธรรม เปิดมาหน้าหัวข้อกฎของธรรมชาติ หรือกฎธรรมชาติ Imasmiṃ sati idaṃ hoti. เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี Imassupādā idaṃ uppajjati. เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป